มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนในเช้าของวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ วันนี้ผมขอเริ่มต้นข่าวชาวบ้านเบาๆก่อนนะครับ เบาๆกับผู้ฟังแต่ว่าเป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสกับคนที่ประสบ เอ่อเจอปัญหานี้ครับ ก็คือเรื่องราวที่ผมนำเสนออย่างต่อเนื่องในช่วงของหน้าเก็บเกี่ยวนะครับ ก็จะมีเรื่องราวของการนำข้าวนี้มานะฮะพึ่งแดดนะครับ อยู่ที่ริมทาง บางทีก็ริมทางหลวง บางทีก็ริมทางในหมู่บ้าน บางทีก็เป็นทางหลวงชนบทนะครับ และก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุถามว่าเป็นความผิดของใครนะฮะ ถ้าเผื่อพูดถึงกฎหมายแล้วก็ผิดแน่นอน แต่ชาวบ้านชาวนาเองก็บอกว่าแหม ปีหนึ่งก็เพียงแค่ สองวัน สามวันนะครับ สามร้อยหกสิบห้า วันก็ขอรบกวนเพียงแค่ สองวัน สามวันที่ใช้ผึ่งแดดนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเผื่อไปขายไปขายทันทีก็จะมีความชื้นสูง ลำพังไม่มีความชื้นราคาก็โดนกดอยู่แล้วนะครับ ยิ่งถ้าเผื่อมีความชื้นราคาก็โดนกดหนักไปอีก ทำงานทำงานทำนามาก็เหนื่อย และยังโดนกดราคาอีก เห็นใจกันหน่อย ฉันรอเธออยู่อะไรประมาณนี้ครับ เรียกร้องครับ แต่ว่าขณะเดียวกันผู้ที่ใช้รถเองก็ประสบอุบัติเหตุครับ แล้วก็พอประสบอุบัติเหตุมาเพราะเจ้าของข้าวแทนที่จะขอโทษครับ กลายเป็นว่าตำหนิว่าคนขับนี่ขับรถด้วยความเร็วครับ ทางด้านอีกฝ่ายหนึ่งก็เลยไม่พอใจก็เลยมาแจ้งความเอาทุกข์ทีนี้เอาโทษทีนี้ครับ กลายเป็นข่าวขึ้นมาครับ โดยทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์รายงานบอกว่าคู่กรณีไม่ขอโทษครับเสี่ยร้านยางขี่บิ๊กไบค์ชนกองข้าวตากบนถนนครับ ลั่นเอาผิดตามกฎหมายแน่นอนนอนแน่ครับแน่จากทางด้านจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ไม่จบง่ายๆครับเสี่ยร้านยางขี่บิ๊กไบค์ชนกองข้าวเปลือกที่ตามบนถนนจนล้มคว่ำที่เดินหน้าเอาผิดหลานสาวเจ้าของกองข้าวเพราะไม่ยอมขอโทษที่โพสต์เฟซบุ๊กกล่าวหาว่าขี่รถเร็วเองเหมือนกันครับ ทั้งที่อุตส่าห์ใจดีไม่แจ้งความกลับตั้งแต่แรกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ครับดูหมิ่นศักดิ์ศรีนะนอกจากจะไม่ขอโทษแล้วยังกล่าวหาว่าขับรถเร็วเองอ่ากองข้าวไม่ผิดผิดที่คนขับขับรถเร็วเหมือนกันครับไอ้ที่เอามาตากริมทางนี่คือ ถือว่าตัวเองไม่ผิดครับ ทางคู่กรณีก็เลยยั่วเลยทีนี้ครับ จากกรณีที่นายคณากรอภัยจิตนะครับ แต่ว่าไม่ให้อภัยเจ้าของข้าวนี่ครับ หรือว่าเสี่ยเต้ยนี่ ถ้าเผื่อเป็นเสี่ยนี่แสดงว่าร่ำรวย ถ้าเผื่อเสี่ยนี่ถือว่าเป็นคนร่ำรวยแล้วครับ เสี่ยเต้ยครับ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ เป็นเจ้าของร้านยางแห่งหนึ่ง ในอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ได้ขับขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ คำว่าบิ๊กไบค์ก็คือจะต้องมีตั้งแต่ สี่ร้อย ซีซี ขึ้นไปถือว่าเป็นบิ๊กไบค์นะครับ พุ่งชนกองข้าวเปลือกที่ชาวนาตากไว้บนถนนครับบริเวณบ้านหนองจอกตำบลเจริญสุขอำเภอเฉลิมพระเกียรติในช่วงเวลาประมาณสองทุ่มของวันที่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับจนรถนี่เสียหลักครับล้มได้รับความเสียหายและก็บาดเจ็บด้วยจึงได้นำไปโพสต์ Facebook เตือนภัยผู้ขับขี่ให้ระมัดระวังครับเขาก็ไม่เอาความนะฮะตอนแรกนะครับแต่ก็บอกว่าขับขี่ในช่วงกลางค่ำกลางคืนนี้ก็ขอให้ระมัดระวังเพราะว่าจะมีกองข้าวของชาวนามารุกที่ถนนทางหลวงอยู่นะครับให้ขับด้วยความระมัดระวังนี่ผมโดนมาแล้วอะไรประมาณนี้ครับ พร้อมกับฝากถึงชาวนาให้นำกรวยนะครับนี่ก็เป็นหลักหลักเลยนะครับต้องนำกรวยหรือว่าอุปกรณ์สะท้อนแสงมาติดตั้งเป็นสัญลักษณ์เพื่อป้องกันอุบัติเหตุด้วยซึ่งตอนแรกตัวเองก็ไม่ติดใจเอาเรื่องครับ เจ้าของข้าวเปลือกที่นำมาตากบนถนนเพราะว่าเห็นใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าพอถูกหลานสาวเจ้าของข้าว เจ้าของข้าวโพสต์ต่อว่าเกิดจากตัวเองนี่ขับรถเร็วเองนะครับจึงเปลี่ยนใจครับเข้าแจ้งความเอาผิดตามกฎหมายนี่ เขาเรียกว่า แม่อุตส่าห์ให้อภัยแล้วก็ยังมีคนมาต่อว่าต่อขานอีกครับเลยเปลี่ยนใจครับ ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อวานนี้ครับวันที่สิบแปดพฤศจิกายนนะครับนายคณากรอภัยจิตหรือว่าเสี่ยเต้ยได้เดินทางเข้าพบกับพันตำรวจตรีพงศรบุตรวงศ์คนนี้ก็เป็นสารวัตรสอบสวนของสถานีตำรวจภูธรเฉลิมพระเกียรติ เพื่อขอให้ข้อมูลเพิ่มเติมโดยเสี่ยเต้ยยืนยันว่าจะเอาผิดเจ้าของข้าวที่นำข้าวเปลือกไปตากบนถนนจนทำให้เกิดอุบัติเหตุครับนะฮะไปดูโฉมหน้าทางด้านเสี่ยเต้ยนิดหนึ่งฮะเจ้าของร้านจำหน่ายยางรถยนต์นะฮะครับบิ๊กไบค์นี่ครับ เพราะว่าจนถึงขณะนี้เจ้าของข้าวและก็หลานสาวที่เข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าตนเองยังไม่มาติดต่อพูดคุยถามอาการบาดเจ็บหรือว่าเข้ามาขอโทษแต่ประการใดครับ ทั้งยังไปให้ข่าวอีกบอกว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเกิดจากความประมาทของตนเองที่ขับรถเร็วครับเหมือนกับคุณลุงเจ้าของข้าวก็ไม่ได้จริงใจที่อยากจะมาขอโทษก็คงต้องปล่อยไปตามกระบวนการการกระบวนการตามกฎหมายครับอ่ะไปดูบาดแผลนิดหนึ่งนะฮะนี่บาดแผลครับ รถล้มนะฮะทำให้ชอกช้ำนะฮะเจ็บกายไม่ว่าแต่ว่าเจ็บใจนี่หนักกว่าครับ โดยทางด้านนายคณากรบอกว่าพอตนเห็นข้อความโพสต์ดังกล่าวรู้สึกว่าเสียความรู้สึกเหมือนพี่เป้าสายันสัญญาครับแต่มัน มาเสียความรู้สึก คิดคิดนึกนึก ถูกหลอกมันเสียเชิงชายประมาณนี้ครับเสียความรู้สึกครับเพราะเพราะเหมือนจะหาว่าที่เกิดอุบัติเหตุนี่ไม่ได้เป็นเพราะว่าการตากข้าวบนถนนแต่เป็นเพราะว่าตนเองนี่ขี่รถเร็วว่างั้นครับรุ่งเช้าก็เลยเปลี่ยนใจนะครับซัดเดลี่เลยครับตัดสินใจนำภาพถ่ายตอนที่เกิดอุบัติเหตุไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรเฉลิมพระเกียรติครับเพื่อเอาผิดเจ้าของข้าวตามกฎหมายที่นำข้าวมาตากกีดขวางการจราจรจนทำให้เกิดอุบัติเหตุครับ แล้วก็จากการประมาณค่าซ่อมรถเบื้องต้นนะครับจากการประมาณซ่อมค่ารถเบื้องต้นนะครับก็คงจะหลายหมื่นบาทแล้วครับส่วนอาการบาดเจ็บนี้ก็จะไปตรวจเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วนี่พูดตามตรงคุณนพรผมเองก็เข้าใจเห็นอกเห็นใจชาวไร่ชาวนาก็ไม่จะเอาเรื่องนะคุณนพร แต่ว่าถ้าเผื่อเจอแบบนี้แหมเป็นคุณนพรก็คงทำใจไม่ได้เนาะเราอุตส่าห์ไม่เอาเรื่องยังมาโพสต์ต่อว่าต่อขานเราอีกหาว่าเราเป็นต้นเหตุซะอีกขับรถเร็วครับแทนที่จะตำหนิตัวเองหรือว่าขอโทษนะครับก็เลยต้องว่าไปตามกระบวนการทางกฎหมายนี่เสี่ยเต้ยว่าครับ อย่างไรก็ตามนักข่าวเองก็แม่ฟังความข้างเดียวมันจะดูใช่ที่ไหมล่ะทีนี้คุณนพร นะคุณนพรเองก็พูดอยู่เสมอว่าสื่อมวลชนต้องทำหน้าที่อย่างรอบด้านอย่าเป็นศาลตัดสินใครถูกใครผิดตามลำพังครับเมื่อสอบถามเสี่ยเต้ยแล้วก็ต้องสอบถามเจ้าของข้าวดูซิหลานสาวดูซิเขาว่าจะว่าอย่างไรนะครับ ทางด้านผู้สื่อข่าวเองก็เลยติดต่อสอบถามไปยัง หลานสาวเจ้าของข้าวนะฮะและก็เจ้าของข้าวครับเพื่อขอสัมภาษณ์ในกรณีที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ปรากฏว่าเจ้าตัวอ้างว่าไม่สะดวกครับจะให้สัมภาษณ์บอกเพียงแค่ว่าญาติซึ่งเป็นเจ้าของข้าวจะไปพบตรวจเองครับหลังจากที่เข้าไปคอมเมนต์จนทำให้เกิดกระแสดราม่าแล้วตนเองก็ได้ลบคอมเมนต์ดังกล่าวออกไปแล้วว่างั้นครับ ไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูลไม่บอกว่าทางด้านเจ้าของข้าวเดี๋ยวเขาไปเองของเขาเองน่ะไปพบตรวจเองนะครับ ในขณะที่พนักงานสอบสวนในคดีดังกล่าวก็บอกว่าจะเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบสวนข้อเท็จจริงอย่างละเอียดอีกครั้งหากผู้แจ้งยืนยันจะดำเนินการเอาผิดก็คงว่าไปตามกระบวนการตามกฎหมายแต่ว่าเบื้องต้นยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาใครในขณะนี้ครับ อ่ะก็ขอให้เรื่อง เอ่อยุติลงด้วยเหตุด้วยผลนะครับ ถ้าเผื่อบังเอิญว่าเจ้าของข้าวจะขอโทษเขานะฮะว่าพูดตามตรงนะฮะก็จริงๆแล้วก็คือไม่สามารถที่จะนำเอาข้าวไปตากนะฮะหรือไปผึ่งนะฮะตามถนนหนทางอยู่แล้วครับแต่ว่าสังคมเองก็พยายามที่จะมองว่าเป็นการให้โอกาสให้แก่ชาวนาซึ่งก็ทำนามาเหนื่อยแล้วถ้าเผื่อขายด้วยความชื้นสูงนะครับก็แน่นอนนะครับก็จะทำให้ ข้าวมีราคาต่ำก็เห็นใจกันแต่ว่าการที่เกิดกรณีอย่างนี้นะครับฝ่ายหนึ่งก็พยายามที่จะจนหยวนแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่หยวนด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าเผื่อเราเปิดใจนะครับอย่างเช่นที่โคราชเมื่อสักครู่นี้ที่บุรีรัมย์นะครับทีนี้ไปที่ โคราชครับโคราชนี้ปรากฏว่าทางพระ เข้าใจครับอ่าเข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็เลยบอกว่าเอางี้ก็แล้วกันอย่าไปตากเลยที่ริมทางมันทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับถ้าเผื่อจะมาตากก็มาตากอยู่ที่วัดนี่แหละ นี่ก็วัดเขาเลยเปิดลานวัดครับให้ชาวนานี่ครับนำข้าวไปผึ่งแดดได้แล้วก็มีโรงพักบางโรงพักนะครับก็เปิดโอกาสให้ชาวนาไปตากที่ลานของโรงพักได้ครับนี่ก็เป็นเรื่องของความมีน้ำจิตน้ำใจนะครับเหมือนที่โคราชนะครับ จากทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์ไปที่ทางด้านมติชนครับโคราชเปิดลานวัดตากข้าวฟรีครับชาวนาห้วยแถลงวอนรัฐจัดสรรที่ตากข้าวโอ้โห นะครับ อะไรอะไรก็มาลงที่ภาครัฐหมดเลยนะครับ เมื่อวานนี้วันที่สิบแปดพฤศจิกายนฮะที่บ้านเมืองสูงฮะ วัดที่วัดบ้านเมืองสูงตำบลหนองตัดแน่บ้านอยู่เมืองสูงแต่ว่าตำบลนี้อยู่หนองครับหนองตาดใหญ่อำเภอศรีดาจังหวัดนครราชสีมาครับ ชาวนาเองก็แห่นำข้าวเปลือกที่เพิ่งเก็บเกี่ยวมาตากผึ่งแดดบริเวณลานวัดครับตั้งแต่ลานพระอุโบสถลานหอระฆังไปจนถึงลานเมรุครับเต็มไปด้วยข้าวเปลือกจำนวนมากของชาวบ้านที่นำมาตากแดดลดความชื้นหลังจากทางวัดเปิดโอกาสให้ชาวนาเข้ามาใช้พื้นที่ตากข้าวได้ครับอย่างนี้แหละฮะก็เรียกว่าเป็นสังคมเอื้ออาทร sharing ซึ่งกันและกันครับ โดยทางด้านพระอาจารย์ประพันธ์เจ้าวาดวัดเมืองสูงก็บอกว่าโยนุพรทางวัดเองก็ได้ประกาศให้ชาวนาที่ไม่มีลานสำหรับตากข้าวเปลือกนะนะให้นำข้าวเปลือกนี้มาตากได้ที่ลานวัด ดีกว่าจะนำไปตากตากบนท้องถนนเดี๋ยวก็เป็นข่าวเป็นคราวอุบัติเหตุเกิดขึ้นเหมือนโยมนพพรรายงานข่าวไปเมื่อสักครู่นี้อาตมาเองก็เข้าจากเข้าอกเข้าใจเห็นใจชาวไร่ชาวนา ก็เลยเอาเอามาตากที่ลานวัดดีกว่าไม่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุนะฮะและก็ไม่เสี่ยงต่อการสูญหายด้วย นอกจากนี้ก็ได้มีการเกณฑ์พระภายในวัดนี้ออกมาช่วยญาติโยมนะนะนะฮะวัดพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอัจฉาใสครับ ก็มาช่วยญาติโยมตากข้าวเพื่อแบ่งเบาภาระอีกทางหนึ่งซึ่งพระเองก็ต้องอาศัยข้าวจากญาติโยมในการใส่บาตรดำรงชีพเพราะว่าเป็นพระภิกษุก็คือผู้ขอตื่นตื่นเช้ามานี่ก็เดินเป็นผู้ขอ และก็เป็นการสร้างบุญบารมีให้แก่ฆราวาสด้วยเพราะว่าการให้ทานนี้ก็ถือว่าเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งนะครับเป็นการเสริมบารมีให้แก่ทางด้านชาวบ้านด้วยให้รู้จักกันให้อภัยให้เอ่อให้รู้จักกันให้ทานเป็นการลดทิฏฐิมานะอีกอย่างหนึ่งด้วยนี่เป็นกุศโลบายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหมดนี้ท่านเจ้าวาดไม่ได้พูดหรอกครับผมพูดเองครับ <laughs> นะครับ ก็บอกว่าพระเองก็อาศัยข้าวจากญาติโยมใส่บาตรดำรงชีพการได้ช่วยเหลือชาวนาตากข้าวก็เป็นการตอบแทนอีกทางหนึ่งเพราะคำว่าบวรบ้านวัดโรงเรียนเป็นสิ่งที่ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันในชุมชนก็มีชาวนามากกว่าสิบรายนำข้าวมาตากโดยชาวนาคนไหนข้าวเปลือกแห้งดีแล้วก็เก็บใส่กระเป๋านะครับ และก็นำกลับบ้านไปใส่ยุ้งฉางเพื่อให้ชาวนารายอื่นได้เข้ามาใช้พื้นที่ตากข้าวบ้างโดยไม่มีปัญหาการแย่งพื้นที่กันแต่ประการใดครับ ในขณะเดียวกันทีนี้ครับอ่า ในขณะเดียวกันอันนี้ก็พระช่วยนะฮะนี่ฮะลานนะครับ ลานตากข้าว ครับ ขณะที่ชาวนาจำนวนมากในตำบลหลวงประดู่ครับอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมานะครับ ยังต้องนำข้าวเปลือกนี้ไปตากผึ่งแดดบนถนนทางเข้าหมู่บ้านเป็นระยะทางยาวกว่าสามกิโลเมตรครับเนื่องจากว่าเป็นช่วงเทศกาลเก็บเกี่ยวข้าวนาปีแต่ว่าชาวนาส่วนใหญ่กลับไม่มีสถานที่สำหรับนำข้าวเปลือกไปตากแดดไล่ความชื้น เออผมเองก็ไม่เข้าใจว่าสมัยก่อนนี้เนี่ยถ้าเผื่อผมจำไม่ผิดนะ ตอนที่ผมเป็นเด็กนี่ เพื่อนก็จะมีการเก็บเกี่ยวแล้วก็จะมีการทำลานเอาขี้ควายนี่ครับมาทำเป็นลานแล้วก็เอาข้าวนี้มา ฟาดข้าวฟาดข้าวนะฮะ มันก็จะมียุ้งข้าวยุ้งฉางข้าวนะครับ และสมัยก่อนนี้เขา ผึ่งแดดยังไงทีนี้ครับเออทำไมไม่ลองย้อนกลับไปดูตอนที่ยุคโบราณโบราณเขาทำกันยังไงนะครับปัญหานี้มันเพิ่งเกิดขึ้นมาประมาณ สี่ถึงห้า ปีนี้ครับ คือพอเก็บเกี่ยวข้าวนาปีแล้วชาวนาส่วนใหญ่ก็ไม่มีสถานที่ในการนำข้าวเปลือกนี้ไปตากแดดไล่ความชื้นครับ นักข่าวเองเข้าไปสอบถามทีนี้ครับสอบถามกับนายสวัสดิ์ เวนอกอายุหกสิบสามปีเป็นชาวนาบ้านโนนสุวรรณครับสุวรรณก็แปลว่าทองก็คือโนนทอง หมู่สองตำบลหลุงประดู่ครับอำเภอห้วยแถลง ทางด้านนายสวัสดิ์ก็บอกว่าทำนาทำนาปลูกข้าวนี่เจ็ดไร่ช่วงนี้ก็ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวนาปีทั้งหมด แล้วก็ต้องนำข้าวเปลือกไปตากผึ่งแดดเพื่อไล่ความชื้นนะครับแต่ว่าพื้นที่สาธารณะเพื่อจะนำข้าวเปลือกไปผึ่งแดดได้นะครับกลับมีไม่เพียงพอจึงจำเป็นต้องเป็นนำไปในสวนสวนสาธารณะของหมู่บ้านและก็ตากข้าวไว้ตามริมทางซึ่งชาวนาในหมู่บ้านโนนสุวรรณกว่าหนึ่งร้อยรายครับต่างก็เก็บเกี่ยวข้าวนาปีพร้อมๆกันทำให้สถานที่ตากข้าวทั้งในโรงเรียนลานวัดและก็สวนสาธารณะในหมู่บ้านไม่เพียงพอครับจึงจำเป็นต้องตอกตากข้าวเปลือกอยู่ที่ริมทางทางเข้าหมู่บ้านทั้งๆที่รู้ดีว่ามีความผิดเหมือนคุณนุพรที่กันแนกันแหนเป็นระยะระยะนะครับแต่ก็มีความจำเป็นคุณนุพรโปรดเห็นใจด้วยเพราะว่าไม่มีที่ที่ตากข้าวเปลือกจริงๆนี่ไม่ได้ร่ำรวยเหมือนคุณนพรนี่มาคอยกันแนะกันแหนคนนู้นคนนี้นี่นะ เข้าใจกันหน่อยสิคุณนพรตัวเองไม่ได้ทำนาก็ไม่รู้หัวเอ็นอกเห็นใจชาวนาด้วยนะครับ และไม่ว่าทางอำเภอห้วยแถลงจะมีการเปิดพื้นที่ชาวนานำข้าวเปลือกไปตากผึ่งแดดนะที่บริเวณสนามหญ้าที่ว่าการอำเภอห้วยแถลงก็ตามแต่ว่าระยะทางโอ้โห คุณนพร กว่ายี่สิบกิโลน่ะและต้องเสียค่าใช้จ่ายนำ รถจ่ายค่าบรรทุกข้าวเปลือกไปตากแดดเพิ่มสูงขึ้นไปอีกครับชาวนาส่วนใหญ่ก็เลยเลือกที่จะตากบนถนนเพราะว่าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นซึ่งปัญหาไม่มีสถานที่ตากข้าวมีมีมานานกว่าสิบปีแล้วไม่ใช่ว่าห้าปีหกปีเหมือนที่คุณนพรกล่าวนะไม่มีมันมีปัญหาอย่างนี้มาเป็นสิบปีแล้วนับตั้งแต่ใช้รถเกี่ยวข้าวแทน จ้างแรงงานคนเกี่ยวครับทำให้ต้องเดือดร้อนทุกปีแต่ก่อนนี้คือเกี่ยวข้าวใช้คนเกี่ยวก็เกี่ยวข้าวได้ทีละน้อยมันสามารถฟาดข้าวแล้วก็ตากข้าวที่ลานข้าวได้ครับแต่ว่าสมัยนี้ใช้รถเกี่ยวข้าววันเดียวเกลี้ยงเลยครับ มันก็เลยไม่มีที่ตากข้าวครับ จึงจะอยากวอนภาครัฐนี่ว่าคุณนพรนะเป็นสื่อนี่ช่วยหน่อย ป่าประกาศหน่อยนะครับให้ภาครัฐช่วยเหลือชาวนาในพื้นที่โดยด่วนครับนี่ทางด้านนายสวัสดิ์นะครับซึ่งก็เป็นชาวนาอยู่ที่ห้วยแถลงก็เป็นตัวตัวแทนชาวนาทั้งประเทศครับปูผ้าขาวกราบช่วยหน่อยอย่ามัวแต่กันแนะกันแหนนะครับคุณนพรช่วยประกาศให้ชาวให้ภาครัฐช่วยหน่อยนะครับ ก็น่าเห็นใจนะฮะน่าเห็นใจปัญหาเกิดขึ้นซ้ำซ้อนแต่ไม่รู้ว่าจะมีทางออกอย่างไรเอาเอาผู้รู้ก็แล้วกันหากคนที่ฟังรายการนี้ผู้รู้ช่วยกันระดมสมองนะฮะ brainstorming หน่อยนึงจะมีทางออกอย่างไรให้แก่ชาวไร่ชาวนาครับ เออถ้าเผื่อถามผมว่าถ้าเผื่อมีรถมีราแล้วต้องการหาอู่คู่ใจอันนี้ผมบอกได้เลยครับไปที่นี่ฮะไปที่อุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับซึ่งเขามีความพร้อมมากเพราะว่ามีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า โอ อาร์ ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านนะครับลิฟต์ยกรถกว่าสิบเอ็ดลิฟต์ทีมงานช่าง ยี่สิบถึงสามสิบ คน และก็อุปกรณ์ครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์เลยครับแต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยากว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับไปได้เลยนะครับ นอกจากนั้นเขาก็ยังมีการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี รับติดตั้งตรวจสภาพแล้วก็ออกใบรับรองการติดตั้งโดยวิศวกรนะครับซึ่งเขาจะมีตารางนะตารางนี้ท่านสามารถตรวจสอบได้จาก Facebook แฟนเพจของอุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด และก็รวมไปถึงการรับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกคุณสามารถที่จะเลือกได้ครับบริการทุกวันครับเจ็ดวันเต็มไม่เว้นวันหยุดราชการอุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับ ส่วนผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือก กรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีครับ เมื่อคืนนี้นะครับผมเองก็ขับรถมาจากขอนแก่นนะครับมาจากขอนแก่นก็ลองใช้เส้นทางนะครับอีกรอบหนึ่ง ตรวจสอบในฐานะเป็นเจ้าของรถเลยนะครับขับรถมาจากยโสธรมาจากยโสธรก็เบี่ยงออกซ้ายครับ เป็นทางเลี่ยงนะครับเออเป็นทางเบี่ยงเบี่ยงออกซ้ายแล้วก็ไปยูเทิร์นนู้นครับเกือบถึงแมคโครครับ ยูเทิร์นกลับมานะครับแล้วก็ขับมา เอ่อเรียบฝั่งซ้ายมาโดยตลอดก็สามารถเข้า <coughs> เข้าตัวเมืองได้อย่างสบายๆนะครับก็ไม่มีไม่มีปัญหาติดขัดแต่ประการใดก็ประมาณสัก ทุ่มครึ่งนะฮะผมมาถึงอุบลเมื่อเมื่อคืนนี้ครับจากขอนแก่นนะฮะ กว่าจะถึงบ้านก็ประมาณสองทุ่มครับก็ทดสอบดูแล้วทั้งปั่นจักรยานทั้งขับรถด้วยตนเองนะครับพบว่าตรงสี่แยกดงอู่พึ่งและก็สี่แยกวนารมนะครับตอนนี้เขามีการปักป้ายแจ้งเป็นระยะทั้งทางเบี่ยงและก็ทางเลี่ยงทางเลี่ยงคือเลี่ยงเข้าหมู่บ้านทางเบี่ยงคือเบี่ยงออกซ้ายแต่ดูเหมือนว่าพี่น้องส่วนใหญ่จะเลือกใช้ทางเบี่ยงมากกว่าครับ แต่ก็ไม่มีปัญหาเรื่องราวของการจราจรแต่ประการใดนะครับเพราะว่าทางด้านผู้ก่อสร้างเองก็มีการปักป้ายและก็มีการขยายไหล่ทางให้กว้างขึ้นไปมาก็สะดวกแต่ว่าคนต่างถิ่นอาจจะงงบ้างเล็กน้อยเขาก็มีการปักป้ายแจ้งเป็นระยะระยะไปนะครับก็ขอให้รู้ว่าจะมีการก่อสร้างนะครับยาวนานกว่าสามปีกว่าที่จะแล้วเสร็จนะครับแต่ว่าถ้าเผื่อแล้วเสร็จแล้วก็จะกลายเป็นทางลอดต่างระดับที่สวยงามมากที่สุดนะฮะในภาคอีสานของเรานะครับนี่เป็นคำพูดของของทางด้านท่านอาคมนะฮะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมครับนะฮะท่านก็กล่าวไว้ในวันพิธีวางศิลาฤกษ์ครับ